อัญมณีประจำเดือนมีนาคมนะคะ คือพลอยไรสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้ค่ะ รูปทรง hexagonal นะคะ เป็นผลึกหกเหลี่ยมค่ะ เราดูฝั่งนี้ฝั่งหน้าตัดนะคะ หน้าตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ หกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นก้อนดิบของอความารีนค่ะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ รู้ไหมคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ เขามักเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง จินตนาการสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่แบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วนอกจากนี้จิตใจเขาก็จะเป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่ายด้วยนะคะ นะ อัญมณีที่ช่วยเสริมเรื่องความกล้าหาญและก็เสริมเรื่องความสุขความสงบให้กับจิตใจนะคะ ก็คือเป็นอความารีนค่ะ เป็นพลอยประจำเดือนเกิดนะคะ ของคนที่เกิดเดือนมีนาคมค่ะ พลอยประจำเดือนมีนาคมคืออความารีนนะคะ ตามนี้เลยนะ ก้อนดิบของเขาก็จะมีทั้งสีเข้มสีอ่อนนะคะ ก้อนดิบหายากมากนะคะ ชิ้นนี้เรายังไม่ได้เจียนะ ก็คิดว่าจะไม่เจียนะคะ เพราะว่าผลึกเขาสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ รูปทรงแบบนี้เลยนะคะอความารีนเป็นพลอยที่มีสีฟ้านะ และก็ความแข็งของเขาจะอยู่ที่ 7.5 ถึง 8 โมสเกลนะคะ ถือว่าเป็นพลอยที่หายากแล้วก็มีราคาสูงนะคะนะ